คุณตาทานยาแล้ว คุณตามีกำลังใจทานข้าวหมดชามเลย ชื่อฉันนี่ <laughs> ขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณของขวัญหนึ่งชิ้นนะคะ คุณลุงศักดิ์ให้มาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ <laughs>
สีดำกระโหนะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มี วันนี้ก็ไม่ได้ซื้อมา
<laughs> แม่อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มละ อิ่ม
แม่อิ่มแล้ว ไหนแม่โชว์แก้วหน่อย
กินน้ำไง
จ้ะ
อิ่มละ
ขายแก้วด้วย ขายแก้ว
อืม
มีแก้วน้ำด้วยนะคะ
อืม
แก้วน้ำที่คุณยายถือนะคะ แม่ยื่นมาที่กล้องนิดนึง นี่ เอ้ หมุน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  หมุนแก้ว หมุนแก้ว <laughs> แก้วมีที่จับด้วยนะคะ แก้วเก็บความเย็นค่ะ ล็อกแอนด์ล็อก
อืม <laughs> อืม
แก้วน้ำคุณยายมีแก้วน้ำ มีหลายสีนะคะ
โอ้
แก้วน้ำ
ใครแล้วแต่ใครจะชอบสีอะไร
คุณยายทานข้าวอิ่มแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ตาไม่ต้องเดี๋ยวให้ลูกเก็บเดี๋ยวลูกเก็บลูกเก็บ
ให้กำลังใจคุณพ่อเป็นยังไง เดี๋ยวมันเก็บเอง เดี๋ยวเก็บเอง
ลูกเก็บเอง
ขอบคุณ 1,000 ไลค์ค่ะ เดี๋ยวมันเก็บ เดี๋ยวมันเก็บ มีเปลือกกล้วยตรงนี้ ไหนกระเด็นไปไหนแล้วนะ ไม่เห็นอะ
มันดิ้นได้
งั้นพ่อเดินหน้าหน่อยอ๋อเจอละใจนู้น
มันโดดไปโน่น
กระโดดหนีไปนู่น
อืม
<laughs> เอาฝาใหญ่ก็ได้เพราะฝาอลูมิเนียมอ่ะ ฝานี้มันเล็ก
โน่นดูเป็นแนมอยู่โน่น ดูเป็นแนมอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้ล้างไว้2 อัน
อืม
นี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ2 ดอกจากคุณลุงศักดิ์นะคะ แล้วก็ของขวัญ1 ชิ้นค่ะ
อิ่มแล้ว
หัวใจสีส้ม
อ่ะ
เอ๊ มายืนให้กำลังใจคุณตา
ตาตา ตา เอ๊ะ
เอ๊ คนสวยคนหล่อของลูก ฮ่า
เดินเดินหน้าหน่อย ติดพุง
ยายมีพุง ฮ่า ยายบอกติดพุง ยายมีพุง
ที่
ฮะ
นั่นมันติดพุง
<laughs>
เดิน เดินติดพุง อ๋อพ่อแห้งแล้วแห้งแล้วเหรอ
แห้งแล้ว
อืม
ยายอยู่นี่